สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูหม่อนเบอร์รี่นะคะ ต้นหม่อนต้นนี้คือดำออสตุรกีค่ะ ซื้อมาราคาแพงเหมือนกันนะคะ ต้นสองร้อยห้าสิบ ตอนนั้นมีแค่กิ่งเดียวนะคะ อันนี้คือเพิ่งมาแตะยอดใหม่ ตอนแรกที่ซื้อคือคิดหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ว่าจะซื้อหรือเปล่าเพราะราคาแพงแพงมากสำหรับหม่อนนะคะ เพราะหม่อนเป็นต้นที่แบบปลูกง่ายมาก แล้วมันก็จะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อนะคะ อีก เอ่อน้ำได้ตัดยอดเขาไปนะคะ ยอดตรงนี้ ไปชำ ตอนนี้เริ่มเริ่มโตแล้วล่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว รอให้ลูกเขาสุกก่อน รอให้กิ่งเนี่ยค่ะ มันมันแก่ตัวลงก่อน ก็จะตักไปชำนะคะ จะชำให้ได้เยอะๆเลย ทุกคนดูนะคะ ดกมาก อันนี้ก็อยู่ที่ปุ๋ยนะคะ การบำรุง น้ำใสเดี๋ยวสิบหกสิบหกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อ เอ่อปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขานะ เพราะยังไงไอ้ลูกของเขาอะค่ะ เราก็จะกินเนาะ ใส่ปุ๋ยเคมีเยอะไปก็ไม่ดี เดี๋ยวเราจะโตตาม <laughs> โตตามต้นไม้ไปนะคะ โตแบบ <laughs> เนี่ยนะคะ อันนี้ลูกเขายังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวรอประมาณเดือน ไม่รู้ว่า เพราะน้ำเองก็ปลูกครั้งแรก ไม่รู้ว่ามันจะ ใช้เวลากี่เดือนในการสุก แล้วก็ โตเป็นลูกใหญ่นะคะ เดี๋ยวพามาดูต้นที่น้ำชำนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่น้ำชำไว้นะคะ ก็คือชำมาจากต้นเมื่อกี้ ด้านล่างก็มีลูก สำหรับหม่อนนะคะ ต้องให้กิ่งเขาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแก่พอเหมือนตัวนี้นะมันถึงจะมีลูกนะคะ ถ้าหากว่ามันยังไม่แก่ตัวแล้วเพื่อนๆไปตัดนะคะ มันจะ ไม่ออกลูกนะคะ ออกแต่ใบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูหม่อนบ้านๆนะคะ น้ำชำไว้สองต้น ไม่ออกลูกเลยค่ะ ลูกก็เล็กติ๊ดเดียว นี่ค่ะ สองต้นนี้ มีแต่ใบค่ะ ไม่มีลูก ลูกมีแค่ นิดเดียว เห็นลูกกันไหมคะ อ้าว เริ่มสุกแล้ว คือแบบใบเขาเยอะมากอะ ลูกไม่มีเลยไม่เห็นเลย อันนี้คือหม่อนบ้านนะคะ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไร มันมัน มันหลงอยู่ที่ที่บ้านต้นหนึ่งก็เลยไปปลูก ตอนนี้ต้นใหญ่มาก ต้นต้นแม่เขานะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาออกหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีลูกอะ มีแต่ใบ เลี้ยงหม่อนดีกว่า หม่อนหม่อนตุรกีดีกว่า